ปีใหม่เราก็ต้องมาเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ
โอ้โหชา
มีหมวกกันน็อกอยู่แล้วหมวกกันน็อกอยู่แล้ว
ไปอย่าเพิ่งนะ มันเกลียดจังหวะตรงกระดูกไม่ได้
หลังมึงไม่มีเนื้อ
คนที่ไม่อยากได้ที่สุดคือของเอสว่าแย่พอกันนะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห วันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ เพราะวันนี้เราแบบที่คลิปเราไม่ได้ออกมาเที่ยวแบบนี้นานมากจะบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นโอกาสที่ดีเนื่องจากว่าปีใหม่เราก็ต้องมาเที่ยวกันมาปาร์ตี้กันมาสังสรรค์กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษนิดนึงเพราะว่าเราจะมาลงเรือยอชต์กันค่ะทุกคน ตอนนี้โฟอยู่ที่พัทยานะคะ
วันนี้นะครับโฟพิเศษสุดๆเลยโฟจะนั่งคันนี้ไปนะครับ ไปเลยลงเลย
มึงวันนี้เรามีปาร์ตี้กันบนเรือ แล้วนี่คือกูไปคนเดียวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกันก่อน เดี๋ยวโฟจะพิเศษเพื่อคนดูจะนั่งคันนี้ไป
บ้าแล้ว
เฮ้ยตกไว้ตั้งแต่แรกเลยบ๊ายบาย
ไปกันใหญ่กันโตแล้วนะมึง ทุกคนตอนนี้คือหิวไม่ไหว
เอาอันนี้เอาอันนี้
ตักเองค่ะ ขอกินข้าวก่อนนะคะ กิจกรรมใดๆ พักก่อน อ่ะไอ้วุฒิก่อนคนแรกอ่ะวุฒิใส่หมวกกันน็อก
จัดไป
ห้าสี่สามสองเริ่มเกมได้ใครจะคนแรกก็ได้
คนเดียว
ขอจะโดดเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้บงไอ้สัตว์
ไอ้คุณมันรู้ได้ไงว่ากูตบวะ
ขยมขยมขยมมันอยู่ กูต้องบ้อยมีการบ้อยความผิดแล้วอ่ะ
คนเดียวคนเดียว
ไอ้ม้า
ทีละคนนะ
ไอ้เหี้ย มีอยู่คนเดียวตบไม่ยั้งเลย
ไอ้ดาม เด็กโก้
ใส่ไม่ต้องใส่มีหมวกกันน็อกอยู่แล้วหมวกกันน็อกอยู่แล้ว
มึงจะโดดได้ไหมเอาหมวกไปกูก่อน
ไปอยู่แล้วไหมเหรอ
เอาหมวก
โอ้โหชาเป็นคนตบโคตรเยอะเลย
ไอ้มะ
กูยังไม่ได้ตอบเลยตั้งสตินะ
ผมเนี่ยต้องตั้งสติพี่ พี่เอส พี่เอสต้องโดดสักรอบผมว่าดีไหม
ไม่ตบเลยสัตว์
พี่เอส
ไอเอสไอเอสมาแล้วมาแล้วไอเอสอ่ะ
พี่โฟ พี่โฟคนเดียวเลย
มองตรงมองตรงหนึ่งสองสามสองสาม
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ็นนี่เอ็นนี่ก็ไปตบเอ็น
หนึ่งสองสามมองตรง
โอ้ โอ้ พี่โฟ
ไม่เล่นไม่เล่น
แน่นอนเลยตบอย่างเงี้ยเฮียคน
ตามลงมาแทนเราบนเกมของชาย
เฮ้ย
ไอ้เขียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะอันนี้ใคร
ชัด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 บอกเลย
ไอ้เขียว
ใช่ ตบเย็นแน่เลยอ่ะ เออเอ้าใคร
ไอ้มุง
ใครเมื่อกี้ใคร
เอาใหม่ดิใครยาก
ใครใคร
ไอ้ม้า
เอาไอ้ต้ามึงไม่ไปเล่นเกมกับเขาวะ
โหไม่ไหวว่ะแม่งเมื่อคืนแฮง
hangover
hangover มากเมื่อคืนหนักมากเพื่อน
หนักมากไม่ควรจะมาลงเรือวันนี้มึงต้องปฏิเสธกูบ้างนะไม่ใช่ว่าเอะอะกูชวนแล้วมาหมด
แต่ใจกูได้ไงเพื่อน
ใจได้แต่ร่างกายไม่ไหวร่างกายไม่ไหวต้องนี่ค่ะ PocariSweat นะคะถ้าเกิดร่างกายไม่ไหวคุณต้องการอันนี้ค่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะกูเป็นคนชอบเทรนด์การกินของคนญี่ปุ่นมากแล้วตอนที่กูไปญี่ปุ่นกูเห็นว่าเนี่ยอันนี้กำลังฮิตมากคนญี่ปุ่นเวลาเขาแบบแห้งๆเมาๆมึนๆอะไรเงี้ยเขาก็จะดื่มอันนี้กันแล้วทำให้รู้สึกว่าร่างกายมัน fresh มันสดชื่นขึ้นมาเพราะว่ามีเกลือแร่มีแร่ธาตุอะไรต่างๆนานาเราก็ดื่มง่ายด้วยอ่ะกูให้มึงเลยแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ปีใหม่มึงต้องอีกกี่ปาร์ตี้คะช่วยพกไปด้วยนะคะ
ได้ได้
เพราะว่าวันนี้กูรู้ค่ะว่าทุกคนจะต้องเต็มที่กูมีเผื่อให้ทุกคนเลยค่ะ
จัดไป
ของเพื่อนขวดหนึ่งค่ะ
ดื่มแอลกอฮอล์มากร่างกายจะขับน้ำออกมาทางปัสสาวะเสียทั้งน้ำแร่ธาตุน้ำตาลซึ่ง PocariSweat สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วจึงเป็นตัวเลือกที่ดีมาบรรเทาอาการเมาค้างจ้า
เฮ้ยลุกขึ้นมาเต้นเลยดิ
อยู่ไหนอะไปสิรออะไรอะไปสิ
เออเราต้องไปเต้นเลยเพราะเราสดชื่นแล้วอะ
ดีดีดีสดชื่นเลยมาก
เราแบบมันดื่มง่ายไงกูก็พกถือเก๋ๆไม่ใช่ว่าถือสวยๆถือแล้วดื่ม
โอ้ยยาวถึงสิ้นปีเลยเนี่ย
ก็คือขวดเดียวยาวถึงสิ้นปีได้เลยเหรอไม่ได้นะ
โอเคโอเค
สำหรับเกมของผู้หญิงนะคะก็จะง่ายๆมากๆเลยนะคะก็คือขึ้นอยู่กับ skill คนข้างหลังเราอะนะอ่ะเดี๋ยวลองดูคนแรกนะคะจะส่งข้อความอะไรมาถึงโฟนนะคะทุกคนรอลุ้นว่าจะทายถูกเปล่า
อันนี้หมดสัตว์
คำเดียวเท่านั้นที่จะให้โฟ
ทายไปแล้ว
โอเครู้แล้วรู้เลย
ทำไมแม่คิดแบบพี่โฟใจเย็นเครียดแล้วทายเลยทายเลย
คือมันสระแอใช่ป่ะสระแอทำไมข้างหลังเป็นงองูถ้าเกิดทายตอนแรกจะทายว่าแรด
ห้า สี่ สาม
ไม่รู้อ่ะแรดแรด
ผิดค่ะ
บีนตอบว่าอะไร
บีนเขียนว่าแมว
เขียนมาใครต่อไปเอนนี่เอนนี่เต่า
ถูกต้อง
เขียนที่อีบี สลับค่ะกูไม่เอาอีบีแล้วออกไป
ตายแน่เลยเอาแล้วนะ
เอาเลย
อะไรอ่ะยาวมาก
ยาวมากพี่นี่
อ่ะพี่นี่เหมือนจะถูกนะ
หรอ
กูรู้กูรู้
ไปเดี๋ยวมันมา เพชรมันเกลียดจังหวะตรงกระดูกไม่ได้
หลังมึงไม่มีเนื้อ
มันอักษรมันเบี้ยว
เฮ้ย เฮ้ย
วีเขียนไม่ดีเลยอ่ะ
กูเขียนดี กูเขียนถูกด้วย
ห้า
มันเขียนเล็กอย่างเงี้ย
สี่
สาม
แมงแมงแมงปอแมงปอ
สอง
ผิดกูทายแมลงวัน
พี่เขียนว่าอะไร
แมลงวัน
แมลงสาบ ไอ้ว่าคำจริงอ่ะ ก็คือแมลงวัน
แมงวันแต่พี่ควีนเก่งนะ
บีนเขียนแมลงสาบอะแล้วทำไมกูเป็นแมลงวันวะ
เออ แล้วถูกด้วยอ่ะ
ไง
อันนี้ดีกว่าเราเก่งเราวาดรูปต่อกันไปเลย ทุกคนเปลี่ยนนะคะ
อ่ะ
เพื่อความมัน
เพื่อความยากเดี๋ยวขอโจทย์จากทางบ้านหน่อยนะคะโอเคโฟได้โจทย์มาแล้วนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวรอดูว่าโฟจะวาดแล้วเขาจะรู้ไหม โอเคเสร็จแล้ว
อะไร เอ็นนี่วาดผิดใช่ไหม
คำตอบเลยอ่ะบี
อ่ะบีนตอบค่ะ
หมาหมาหมาค่ะ
หมาผิดพยางค์เดียว
ม้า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 
หมาผิดเต่าผิดเฉลยนะคะทุกคนหมี ต่อไปนะคะจะเป็นโหมดเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะก็จะหา character ของเจ้าหญิงที่เด่นๆ ที่พอวาดปุ๊บรู้เลยว่าเป็นใครนะคะ อันนี้ขออนุญาตวาดแค่ส่วนหัวเนาะ อีบีจะผิดจากกูแล้วก็บอก
อ้าว
อีบีจะผิด
ผิดแล้วเหรอสโนไวท์
mermaid ละกัน
mermaid ผิด
มินว่าลาเพนเซล
เราเซลเพศว่าเจ้าหญิงจัสมินค่ะทุกคนว่าแต่หัวไงว่าหางมายาวๆใช่แล้วมัดเป็นปองปองอีนี่ถักเปียให้กูเห็นแล้วถักเปีย
ถักเปียไปเลยจ้ายาวๆลาเซลไปเลยจ้า
โอเค เกมนี้ขอพักก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะลงไปทำกิจกรรมในน้ำกันค่ะทุกคน
โคตรน่ากลัว
วันนี้เราก็มาฝึกปิ้งบาร์บีคิวนะคะ กับเชฟอะไรคะ
เชฟบะบะบะ
<laughs> คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชายแต่ตอนนี้ใกล้ไหม้แล้วเนาะลองเอาขึ้นดู
อุ้ยแกเราปิ้งกันเก่งมากเลยเนาะ
มึงมึงบนเรือเขาทำมาให้ไง
เอาเหรอ
เราเราเออเราเอามาวางเฉยๆไง
เอาเหรอเหรอเหรอ
เราไม่ได้หมักมาเองจากบ้านนะคะ ไม่ใช่นะคะ
แต่เราปิ้งเองไง
เออ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ได้เวลาจับฉลากกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแลกของขวัญวันปีใหม่กันค่ะทุกคน กูนึกว่าจะไม่มีใครช่วยกูแล้วอ่ะโอเค เริ่มจากใครก่อนดีเริ่มจาก
ผู้สูงอายุเชิญท่านประธานแทนแทนแทนพี่ฝน
พ่อแม่ พี่ฝน
ได้แล้วมาด้วยกัน
สวัสดีปีใหม่นะคะ
อ่าจับต่อเลยชื่ออนงพร
ต่อต่อ อ่ะน้องพลอยให้แม่น้องพลอยให้แม่
มาด้วยกัน
ให้กันตั้งแต่ที่บ้านก็ได้นะ
น้องพลอยจับ
รองเท้า
ได้ของพี่ทาม
อ่าก็ยังดียังเป็นของเล่น
คนที่ไม่อยากได้ที่สุดคือของเอสพี่อาร์ตว่าแย่พอกัน
หนูได้คุณแม่เหอะสาธุคุณแม่
ต่อไปนี้ก็คือเป็นการแหกหน้ากันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะใครถูกใจไม่ถูกใจอะไรนะคะ เพราะว่าขั้นต่ำของพวกเราเนี่ยสองร้อยบาทนะ ดูว่าจะได้อะไรแต่ละคน โอ้โห
นี่ของเขียวก็
คนขึ้นคนขึ้น
ไอ้เขียว
โอเคอยู่นะ
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
น้ำหอมครับน้ำหอมน่ารักด้วย
นี่เหมาะกับผม สวย
บินได้
แม่คอยกิน
ปักไฟปักไฟ
ผ้าห่มนิ่มผ้าห่มนิ่ม
ทำไมเรียกว่า
ของแม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวใคร
เจ๊อยากได้
ป้าเป็นบาตาบาคุกกี้
ของน้องพลอยโอเค
อ่ะโอเค ทุกคนวันนี้ก็แลกของขวัญวันปีใหม่กันสนุกสนานเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้จบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โฟด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ย เออจะถ่ายพี่ทำไม